แย่มากเลยทุกคน หนูไปกัดสายไมค์มา ผมก็เลยต้องอ่าไปซื้อไมค์มาใหม่นั่นเอง ซึ่งเสียงอาจจะเปลี่ยนไปเล็กน้อยเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไร วันนี้นะคะเรามาทำอะไรกันดูผลโหวตหน่อย อ้อ ฟาร์ม cobblestone นั่นเหรอ ได้ฮะ โอ้โห ผมนึกว่าฟาผมนึกว่ามันจะไม่ชนะโหวตแล้วนะ คือผมก็รอมันชนะโหวตแบบ รอมันแล้วรออีก คือแบบกว่ามันจะชนะโหวตนี่คือแบบนานจริงๆเราจะทำฟาร์มตรงไหนดีเอ่ย ผมว่านะ เราว่าเรามาทำฟาร์ม cobblestone แถวนี้แล้วกันไหม เพราะว่ารู้สึกว่าตรงเนี้ยมันเริ่ม lag แล้ว มันเริ่มจะแบบ lag ไม่ใช่เริ่ม lag ดิ มัน lag แล้วด้วยซ้ำฝั่งนู้นน่ะ หรือว่า เนี่ยทุกคน เราขอหาทำเลทำฟาร์มก่อน ตรงนี้ไหม ตรงนี้ก็น่าจะไม่เลวนะทุกคน เพราะตรงนี้มันยังยังโล่งอยู่เลยอะนะฮะ อีกอย่างคือฟาร์ม cobblestone เราสร้างตรงไหนก็ได้เลย เพราะว่ามันไม่สนเรื่อง อ่า อันนี้อยู่ละ ไม่สนเรื่องว่าต้องห่างจากเท่าไหร่อยู่ละ โอเค เริ่มเลยละกันเนาะ ขั้นแรกเลยคือเราต้องทำ อ่า ทำพื้นด้านล่างให้มันเป็นที่เก็บของเราก่อนฮะ เราจะต่อกว้างแปด แล้วก็ยาวประมาณสักสิบหก ไม่ก็ยาวกว่านั้นละมั้ง โอเค แต่กว้าง ไม่ใช่กว้างแปดดิ กว้างเก้าบล็อกอะ อ่าฮะ อ่า หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเค อันนี้ก็เหยียบไปนิดนึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด เก้า โอเค น่าจะได้แล้วฮะ แล้วเราก็ปูไปยาวๆเลย ยาวตามความต้องการของเราเลย ไอ้ตรงนี้อุดไปเลย น้ำตรงนี้ไม่สนฮะ อุดไปเลย โอเค น่าจะอย่างนี้เนาะ ให้มันกว้างประมาณนี้แล้วกัน ปูไปเลย จากนั้นนะฮะ เราก็ อ่า วางน้ำเลยฮะ ถังน้ำอยู่ในนี้ ชึบ โอเค อ้อ ใช่ ก่อนอื่น ก่อนที่จะทำอะไรต่อนะ แบบอันนี้นะ ผมได้มาจากของช่องพี่หมิว เอ็ม ที หมิว Minecraft นั่นเองเนาะ ซึ่ง อ่า จริงๆ มันเป็นฟาร์มเก่าแล้วล่ะ แล้วคือแบบนะ คือมันทำค่อนข้างอันนี้เลย ค่อนข้างสะดวกเลยนะเนาะ โอเค ตรงนี้เราก็วางน้ำแบบนี้ อ่ะ จึ๊บ จึ๊บ ถังน้ำมา เงียบเงียบ อ้อ ใช่ ไมค์อันใหม่นี้นะคะ มันมีข้อดีก็คือว่า คือมันจะกรองเสียงด้านข้างได้ดีระดับหนึ่งเลย ซึ่งบอกเลยว่าคุ้มราคาเหมือนกัน มันราคา ห้าร้อย กว่าๆเองอะ ค่อนข้างถูกเลยสำหรับคุณภาพแบบเนี้ย จึบ โอเค อย่างนี้น้ำก็จะไหลชนกันอย่างนี้ มันได้เปล่าวะ ฮัลโหล มันได้เปล่าวะเนี่ย นั้นลองโยนไอเทม อ้าว ก็เข้าไปอยู่ดีนี่ โอเค ก็น่าจะได้อยู่ ได้อยู่ เพราะว่า hopper มันดูดทันที เราลองฝั่งนี้ดิ อ๋อ โอเค ได้ฮะ ทำงานได้ แล้วก็เราก็เริ่มวางระบบเรากันเลย ซึ่งเราจะให้มันปั๊มหินอยู่ฝั่งนี้ เพราะฉะนั้นเราขอเก็บของก่อน เราจะเอา piston มา เอานี่มา obsidian อ่ะฮะ เราจะปั๊มหินก็คือหลักการคือต้องมีอันนึงขึ้นไปด้านบนและมีอันนึงดันไปด้านข้างเนาะ อ่ะฮะ วางแบบนี้เนาะ แล้วตรงนี้จะเป็นหิน ตรงนี้เป็นหินเสร็จปุ๊บต้องมีน้ำข้างหนึ่งและลาวาข้างหนึ่งสินะ อืม ตรงนี้เป็นหิน แล้วตรงนี้ต้องเป็น piston อันนึง ต้องเป็น piston หันมาแบบนี้ อ่ะ อืม ไม่ดิ มันจะดันหินขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็ต้องเป็น piston อันหนึ่ง โอเค ตรงนี้ต้องเป็น piston อีกอันหนึ่ง อ่ะ โอเค วางโครงสร้างก่อนฮะ เราจะได้ เราจะได้ออกแบบอะไรง่ายๆหน่อย จึ๊บ จึ๊บ อืม เรามีไอเดียก็คือ ตรงนี้จะเป็นลาวาแล้วเนาะ ตรงนี้จะเป็นลาวาใช่ไหม เราวางอย่างนี้ อ่ะ เออ เราไม่มีโซ ไม่มีซิลคอน ไม่เป็นไร กระจกเราเยอะฮะ กระจกเราเต็มบ้านเต็มเมืองทุกคน นี้เป็นลาวาเนาะ เราจะต่อมาแบบนี้ วางแบบนี้ อ่ะ ถ้าเราลองขุดดู เออ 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 ไม่ได้แฮะ ชึบ แมป แล้วก็ แมป วาง ไป ไม่ใช่ อย่ากลายเป็นหินดิ มันกลายเป็นหิน โอ้ กลายเป็นหินเรียบด้วย อ่ะ โอ้ย ชึบ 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 เราจะวางใบไม้ฮะ โอเค แล้วเราก็จะเติมน้ำในนี้ แล้วเราก็จะลองขุดดู อ่า ใช้งานได้ โอเค ตัวปั๊ม cobblestone แล้วก็ใช้งานได้แล้ว และข้อดีก็คือว่าใบไม้อันนี้คือมันจะอยู่นิ่งๆอย่างนี้เลยเนาะ แล้วมันถือว่าเป็นบล็อกน้ำด้วยนั่นเอง หลังจากนั้นเราจะให้ฟาร์มเราสูงสักเท่าไหร่ดี จะให้สูงสักสามบล็อกละกัน เพื่อความง่ายในการสร้างนะทุกคน อ่ะ โอเค อ่า แต่ก่อนอื่น ไอ้ตรงด้านล่างเนี่ย เราต้องวางบล็อกที่ piston ดันไม่ได้ อาทิเช่น obsidian หรือไม่ก็ถ้าเกิดใครไม่มี obsidian ก็ใช้เตาเผาก็ได้เนาะ เพื่ออะไร เพราะว่าเราจะให้ เราจะให้มันมีด้านบนด้วยฮะ แล้วถ้า piston ด้านบนดันลงมา นี่คือฟาร์มเราก็จะพัง อันนี้เนาะ ปึ๊บ ไปใช้เป็น obsidian เพราะ obsidian มันสวย มันสวยกว่า furnace ฮะ ผมไม่อยากเห็น furnace มันมาอยู่ตรงเนี้ย หรือไม่ก็แบบด้านบนน่ะ อ่ะ ให้มันดันลงมาแบบนี้ อ่ะ ไม่ดิ ต้อง ต้องอีกระดับหนึ่ง แป๊บนึงนะ ผมกระจกหมด กระจกอยู่ในนี้ โอเค เอ่อ ปักท็อตนิดนึง ชึบ ตรงนี้เราก็จะต่อแบบนี้ อ่ะ หันลงมา โอเค แล้วเราก็ขึ้นไปใหม่ค่ะ ขึ้นไปด้านบนอีกที ปึ๊บ ปึ๊บ ตรงนี้จะเป็นลาวา ตรงนี้จะเป็นน้ำ แต่ก่อนที่จะเป็นลาวากับน้ำ เราขอด้านบนตรงนี้ต้องเป็น obsidian เพื่อกันไว้ก่อน กันไว้ไม่ให้ด้านล่างดันขึ้นมาด้านบนฮะ ล็อกไว้เลยว่ามันต้องจำกัดแค่นี้ อ่ะ ตรงนี้เราก็จะทำเหมือนด้านล่างเลยฮะ แบบก๊อปแบบด้านล่างมาเลย แต่ แต่เพียงแค่ว่ามันสลับด้านไงแค่นั้นเองเนาะ โอเค ชึบ อันนี้ไม่ได้แฮะ เยอะมาหน่อย อ่ะ ถ้าเราลองขุดดู โอเค ได้แล้วฮะ เราก็จะอุดตรงนี้ไปเลย ขั้นตอนต่อไปก็น่าจะเป็นขั้นตอนที่ต้องปวดหัวนิดนึงละ เพราะเราต้องเราต้องต่อวงจรฮะ ต้องต่อให้ piston ทุกอันมันทำงานพร้อมๆกันเลย โอเคทุกคน ผมขออนุญาต โอ้โห เจ็บจะตาย ขออนุญาตตัดส่วนที่ผมงมวงจรไปเนาะ เอาเป็นว่าวงจรที่ผมทำมันค่อนข้างง่ายเลย จะมีรีเวอร์หนึ่งอันตรงนี้ ส่งกระแสไฟมาตรงนี้ และตรงนี้จะเป็น observer พอ observer หันหน้าชนกันอย่างนี้เสร็จปุ๊บ มันทำให้เกิดการ redstone กระพริบอย่างนี้เนาะ แล้วผมก็แบ่งเป็นสองสาย สายหนึ่งผมต่อมาแบบนี้ ต่อ repeater relay repeater จากนั้นก็ต่อเข้า piston ตามภาพนี้เลยนะฮะ อีกข้างนึงก็ต่อแบบนี้เนาะ แล้วก็ตามสายมาอย่างนี้ ด้านล่างตรงนี้จะแตกต่างกับที่อื่นหน่อย ด้านล่างตรงนี้ผมจะแป๊บนึง ด้านล่างตรงนี้นะคะจะเป็น redstone โอ้ย ด้านล่างตรงนี้จะเป็น redstone torch นั่นเอง แป๊บนึง นี่มันจะเป็น redstone torch จิ้มอย่างนี้เนาะ เพื่อให้ piston มันทำงานได้นั่นเองนะฮะ อ่ะ แล้วส่วนด้านบนก็ไอชั้นสามก็เหมือนกับชั้นนี้เลย แป๊บหนึ่งขึ้นไปก่อน ชั้นสามก็เหมือนกันเลยฮะ ก็คือต่อไปแบบนี้ แล้วก็จะแบ่งแบ่งสายมาต่อขึ้นบนนี้ แล้วก็แยกเป็นสองฝั่งแบบนี้ ซึ่งนั่นแหละ ไอ้ส่วนตรงนี้เราเสร็จแล้วทุกคน ว่าแต่ว่าทำไมไฟมันค้างเหรอเพื่อน ทำไมตรงนี้มันไม่มาสักทีอะฮัลโหล เออ เช็คหน่อยดิ อ่า จริงๆด้วยไฟมันมาไม่ถึง โอเค ทีนี้หินก็น่าจะเต็มแล้วป่ะ หินกำลังมา โอเค น่าจะ น่าจะได้แล้วฮะตรงนี้ แล้วเราเริ่มต่อต่อไปกันเลย โอเค ผมแก้ ผมแก้ไฟนิดนึงแล้ว ผมจะต่อแบบนี้แล้วให้มันเชื่อมให้นี่ อันนี้เนาะ โอเคฮะ ขั้นตอนต่อไปคือเราต้องต่อนี้ขึ้นไปสูง แปดสิบ บล็อก นับตั้งแต่ นับตั้งแต่ไอ้ตรงนี้เนาะ ตั้งแต่หินตรงนี้ ไอ้ด้านบนตรงนี้นะคะ มันจะเป็นอะไร ด้านบนตรงนี้มันจะเป็นที่ทิ้งระเบิดของเรานั่นเอง ซึ่งผมต้องการบล็อกดินเพิ่มแฮะ โอเค เราไปกันเลย โอเค ตรงนี้จะเป็นจุดทิ้งระเบิดของเรา จึ๊บ เราต้องขอต่อบล็อกก่อสร้างนิดนึง ทำแพลตฟอร์มหน่อยฮะ โอเค แล้วอ่ะฮะ เราจะขุดบล็อกดินนี้ลงไปนิดนึง เราจะต่อแบบนี้ ต่อชั่วคราวก่อนฮะ บล็อกดิน บล็อก บล็อกดินคือบล็อกชั่วคราวที่ดีที่สุดในเกม อ่ะ อาจจะ อันนี้อาจจะเปิดเสียงได้ โอเค แล้วก็ sticky piston ตรงนี้เลย น่าจะตรงขยับมานิดนึง ขยับไปฝั่งนั้นหน่อย ชึบ แบบนี้ สลามอย่างนี้ เงียบเงียบอ่ะ ตรงนี้จะเป็น cobblestone wall แล้วตรงนี้จะเป็น ที เอ็น ที แล้วก็ไอ้ติ่งตรงเนี้ยเป็นอ่าเป็นปะการังแฟนแฟนนะต้องเป็นแบบแฟนแบบที่เป็นแบนๆกลมๆแบนๆฮะ โอเค ตรงนี้จะเป็น Detector Rail แล้วตรงนี้จะเป็น minecart นะฮะ แบบนี้อ่ะ redstone ปักชั่วคราว ตรงนี้เราก็จะเอาบล็อกดินออกเลยฮะ โอเค ขุดทิ้งเสร็จเรียบร้อย แล้วเราลองไปทดสอบด้านบนดู ถ้าด้านบน ที เอ็น ที มันปั๊มลงมาได้ คือฟาร์มเราเสร็จละ ชื่อ ทำใช้ได้ไหมบักบักนี้ยังใช้ได้อยู่ไหมเพื่อน โอ้ย เฮ้ย ใช้ได้ใช้ได้ เยี่ยม ลงไปมันจะระเบิดพอดี เออ แล้วตรงนี้เราก็แค่ทำวงจรลูปนั่นเอง เออ ได้สักทีเว้ย ได้หรือเปล่า ได้ใช่ไหม ได้จริงแน่ แน่แน่นะวิ โอ้ ได้แล้วได้แล้ว มันจะค่อยๆลงไปอย่างนี้แหละ นี่แหละที่ผมต้องการ แล้วเราก็จะขุดบล็อกอย่างนี้เลยอ่ะฮะ โอ้ ทุกคนในที่สุดฟาร์มหินอัตโนมัติเราก็เสร็จแล้ว นี่ฮะ ที เอ็น ที จะไหลได้บนลงมาด้านล่างพอดีพอดี แล้วตรงนี้ก็เสียงดังมากเลย ไหนดูซิ นี่ฮะ แป๊บเดียวเราได้หินมาสี่สิบเก้าก้อนแล้วเนาะ โอเค ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ชมนะ ช่วงนี้นะคะ คนทำปกคลิปผมเขาโทรศัพท์เขาพังเนาะ เดี๋ยวเขาอาจจะกลับมาแหละ แต่อาจจะสักพักหนึ่ง เพราะฉะนั้นคือปกคลิปก็อาจจะเป็นแบบนี้ต่อไปก่อนละกัน เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วเจอกันบ๊ายบายทุกคน ขอให้ทุกคนสนุกกับวันหยุดด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่บ๊ายบายครับ เออ ถึงแม้ว่าคลิปนี้อัดหลังวันหยุดก็เหอะ บ๊ายบายครับ